Say hi ดิ say hi ดิ เอ้ยไม่เห็นนะกูอยู่ที่ที่มันมีเสียง เยเจเจ return โอ้โหแบกของเต็มเลย โอเคครับผมก็ได้วาดรูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเป็นรูปนี้พร้อมโจทย์นะ ก็วันนี้ก็น่าจะสั้นๆนะครับ มีเท่านี้มีเจเจนะครับผมฟึบ นี่ที่มานอนเป็นเพื่อนนะวันนี้ไม่ใช่ผมเหงานะคือมันเหงาแล้วมันก็มานี่นะครับผมก็มีเท่านี้นะครับ วันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบายมึง see you tomorrow ดิ
See you tomorrow on next time.
เฮียเฮียคือ on next time คือเฮียอะไรวะ
ในเวลาต่อไป